สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ ครูจะพูดเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะ และการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ เริ่มกันเลยเนาะในเนื้อหานะครับก็จะ เป็นเรื่องของตารางความถี่กับแผนภาพนะครับสำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ เริ่มเรื่องแรกกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักตารางความถี่เราก็ต้องรู้จักกับความถี่ก่อนเนาะ ความถี่นะครับก็คือจำนวนครั้งของการเกิดข้อมูลนะครับ ถ้ามีความถี่สูงแสดงว่าจำนวนครั้งก็จะเยอะความถี่ต่ำจำนวนครั้งก็จะน้อยนะครับ ฐานนิยมก็คือความ มันก็คือความถี่นะครับแต่เป็นความถี่ที่สูงที่สุด โดยมีข้อแม้นิดนึงว่าไอ้ความถี่สูงสุดเนี่ยมันต้องมากกว่าหนึ่งนะ แสดงว่า ในข้อมูลของเราเนี่ย อาจจะมีฐานนิยมหรือไม่มีก็ได้นะครับถ้ามีฐานนิยมอาจจะมีมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้นะครับ โอเคนะครับเป็นข้อแม้ไว้นะในข้อแม้เนี่ยส่วนมากเขาจะเอาไปออกข้อสอบนะ อ่าต่อไปนะครับคำที่สามคำที่สามนะความถี่สัมพัทธ์นะครับ ความความถี่สัมพัทธ์ก็คือสัดส่วนของความถี่นั่นเอง สัดส่วนในที่นี้ก็คือ เขียนเป็นรูปเศษส่วนเนาะก็คือเอาความถี่หารด้วยความถี่รวมนะครับแต่ถ้ามีร้อยละเนี่ยก็เพิ่มคูณร้อยเข้าไปนะครับมันก็จะออกมาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ ถ้านักเรียนมีหนังสือก็เปิดหน้าสามสิบแปดเลยนะครับ เป็นเขาไปสำรวจนะครับหมู่เลือดในระบบ เอ บี โอ เนาะของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้โรงพยาบาลจำนวนสามสิบคน เผื่อว่าถ้าเกิดมีผู้ป่วยฉุกเฉินเขาจะได้ไปขอเลือดได้ละมั้ง <laughs> อ่าก็ดังนี้นะครับผลสำรวจได้แบบนี้ คำถามเขาก็ถามว่า ความถี่ของเลือดแต่ละหมู่และฐานนิยมอ่ะเป็นอะไรบ้างนะครับก็หมู่ A อ่ะเฉลยไปละมีอยู่ห้าคนนะครับหมู่ B มีอยู่ แปดคนหมู่ C มีอยู่สี่คนแล้วก็หมู่ O นะครับมีสิบสามคนเพราะฉะนั้นฐานนิยมก็คือหมู่ O นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ กรุ๊ปเลือด O เนาะก็น่าจะสบายใจหน่อยนะครับเพราะว่า โรงพยาบาลนี้ก็น่าจะดีหน่อยเพราะว่ากรุ๊ป O เนี่ยมันสามารถให้เลือด A กับ B ได้ใช่ไหมครับเออไม่แน่ใจเนาะ ไปต่อดีกว่า อ่ะการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางความถี่เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือแบบทางเดียวอ่ะแบบทางเดียวก็ชื่อมันค่อนข้างตรงตัวเนาะทางเดียวก็คือมีตัวแปรเดียวนั่นเองอ่ะเช่นอะไรบ้างก็หมู่เลือดเมื่อกี้แหละครับก็เป็นตัวแปรเดียว อะไรคือตัวแปรล่ะก็คือหมู่เลือดเนาะทีนี้เขาจะ มักจะนิยมเขียนนะในหนังสือนิยมเขียนแบบแนวตั้งมากกว่านะครับ โอเค จากตัวอย่างที่หนึ่งเนาะเมื่อกี้นี้เราก็จะเขียนตารางได้ดังนี้นะครับทีนี้เพิ่มออกมา เพื่อให้นักเรียนเข้าใจคำว่าสัดส่วนกับร้อยละเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าเป็น กรุ๊ปเลือด A นะครับสัดส่วนก็จะเป็นห้าส่วนอะไรครับทั้งหมดก็คือสามสิบครับถ้าหมู่เลือด B ก็เป็น แปดส่วนสามสิบแล้วก็ เอ บี ก็เป็นสี่ส่วนสามสิบแล้วก็สิบห้าส่วนสามสิบนะครับก็เหมือนเราเอาความถี่มาเลยครับแล้วก็ส่วนด้วยรวมทั้งหมดมันก็จะเป็นสัดส่วน ถ้าร้อยละก็เพิ่มอะไรครับเพิ่มคูณร้อยเข้าไปนั่นเองอ่ะลืมตรงนี้เลยอ่าตรงนี้สัดส่วนนี้นะ สัดส่วนเนี่ยครับรวมกันทั้งหมดต้องได้หนึ่งนะครับทำไมถึงได้หนึ่งอ่ะรวมมันเท่าไหร่ครับสามสิบก็หารด้วยสามสิบถูกไหมสามสิบหารสามสิบก็ได้หนึ่งเนาะตรงนี้นักเรียนไม่ต้องคิดนะครับใส่เลขหนึ่งไปเลย ยกเว้นแต่นักเรียนคิดตรงนี้ผิดนะไม่เชื่อก็ลองรวมกันดูเนาะเนี่ยรวมกันได้สามสิบส่วนสามสิบ ต่อไปร้อยละก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เนาะก็คือเอาห้าส่วนสามสิบคูณอะไรครับคูณหนึ่งร้อยทุกตัวก็เหมือนกันเลยอ่ะลงมาแบบนี้ครับนักเรียนก็ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนก็ไปกดเครื่องคิดเลขเอาเนาะส่วนอันสุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่ครับรวม อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอเค ต่อมาเมื่อกี้ทางเดียวแล้วอันนี้เป็นสองทางเนาะสองทางก็ตามชื่อเลยครับมันก็คือมีสองตัวแปรนะครับดังตารางนี้ตัวอย่างมันอยู่หน้าสามสิบเก้านะลองไปเปิดดูได้นะครับ ในที่นี้อะไรเป็นตัวแปรเอ่ยสองตัวก็คือแผนกกับกีฬาที่ชอบเนาะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าหน้าตาของสองตัวแปรมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง กันเลยเนาะ อ่ะเริ่มมาที่ข้อหนึ่งเลยนะครับ หน้าสี่สิบหกนะครับเขาบอกว่า เอ่อเขาได้เลือกหัวหน้าห้องเนาะ ที่มีนักเรียนทั้งสามสิบคนนะครับโดยคนที่เสนอชื่อเป็นหัวหน้าห้องก็มีสามคนก็มีมานพนะครับตัว M เพียพรตัว P แล้วก็อภพลตัว A ผลปรากฏอย่างนี้ เขาให้เขียนตารางความถี่นะครับจำแนกทางเดียวพร้อมทั้ง แสดงความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลชุดนี้เราก็เริ่มมาเลยเนาะเขียนตารางมาเลย ตาราง ครับก็มีผู้สมัครนะครับคะแนนเสียงความถี่สัมพัทธ์ไอ้คะแนนเสียงเนี่ย ส่วนมาก เขาจะใช้คำว่าความถี่กันนะ ครู ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นความถี่นะหรือจะเขียนเป็นความถี่ก็ได้นะครับอ่ะผู้สมัครมีใครบ้างเราก็ลอกมาเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมรวมด้วยนะครับ ก็คะแนนเสียงของมานพได้กี่คะแนนก็เราก็นับเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยว่ามีตัว M ทั้งหมดกี่ตัวก็ใส่ไปนะครับมีสิบสองมีสิบมีแปด รวมกันได้สามสิบเนาะอ่ะความถี่สัมพัทธ์เหมือนกรุ๊ปเลือดเมื่อกี้เลยก็คือสิบสองส่วนอะไรครับ อ่ะสิบสองส่วนสามสิบ สิบส่วนสามสิบแล้วก็แปดส่วนสามสิบเนาะรวมกันต้องได้ หนึ่งอ่ะแค่นี้แหละครับ ข้อสองเขาให้หาฐานนิยมฐานนิยมก็คือ อ่าความถี่สูงสุดอยู่ที่คนไหนครับ อ่ามานพถูกต้องครับมานพก็ เป็นความถี่สูงสุดก็คือฐานนิยมเนาะมานพเป็นฐานนิยม อันที่สามให้สรุปนะครับว่าผลการเลือกหัวหน้าห้องของนักเรียนหกทับหนึ่งเป็นไงบ้าง ก็สรุปว่าใครได้เป็นหัวหน้าห้องครับ ก็คือมานพเนาะรอง ถ้ารองหัวหน้าห้องก็เป็นเพียพร แล้วก็อันดับสามก็เป็นอัมพลเนาะไม่ได้ไม่ได้ใส่ไว้นะครับ โอเค ต่อไปข้อสอง ข้อสองเนี่ยเจ้าของร้านร้านค้าแห่งหนึ่งเขาได้ไป สำรวจอาชีพของผู้ที่มาใช้บริการจำนวนหกสิบคนแบ่งตามกลุ่มอาชีพอย่างนี้ ก็มีอะไรบ้างครับ ธุรกิจส่วนตัว ข้าราชการ พนักงาน เอกชน นักเรียน นักศึกษา อาชีพอื่นๆ เมื่อกี้เป็น เอ บี ซี อันนี้เป็นกขคเอ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่ เอ บี ซี ดิ เป็น พี เอ็ม เอ ใช่ไหม อันนี้เป็นกขคนะขอละ เขาเขียนตารางพร้อมแสดงความถี่สัมพัทธ์เหมือนเดิมเลยครับ ก็เราก็เขียนตารางขึ้นมา อ่า เขียนตารางขึ้นมาง่ายๆครับ ก็มีอาชีพความถี่แล้วความถี่สัมพัทธ์เนาะ ก็แบ่งออกเป็นอะไรบ้างก็เขียนให้หมดเลยครับ แล้วเราก็มานั่งนับเอาเหมือนเดิมเลยกอไก่มีมีคนที่เป็นธุรกิจส่วนตัวก็ยี่สิบคนเนาะ คุณนับมาให้แล้วนะมันก็เลยรวดเร็วหน่อย อ่า ต่อไปข้าราชการมีทั้งหมดสิบห้าคน เอกชนมีสิบห้าคน นิสิตมีหก แล้วก็อื่นๆมีสี่นะครับ รวมกันมีหกสิบคน อ่า ความถี่สัมพัทธ์ก็เหมือนเดิมครับ ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีความถี่อยู่ยี่สิบ ความถี่สัมพัทธ์คือเอาความถี่หารด้วยความถี่รวม รวมของเรามีหกสิบ เพราะนั้นมันก็คือยี่สิบส่วน อ่า หกสิบนะครับ ต่อมาก็เป็นสิบห้าส่วนหกสิบ เหมือนเดิมเลยครับ สิบห้าส่วนหกสิบ หกส่วนหกสิบ สี่ส่วนสิบ แล้วก็หนึ่ง แค่นี้เองนะครับ ไอ้ทีนี้ในตารางเนี้ย ถ้าจะให้ดีนักเรียนไปทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะดีมากเลยนะครับ แต่ครูไม่ได้ทำนะ <laughs> โอเค ต่อไปข้อสาม ข้อสามเนี่ย ตารางไม่เหมือนข้อเมื่อกี้แล้วนะ สองข้อแรกเป็น ทางเดียว อันนี้เป็นสองทางนะครับ สองตัวแปร ก็คืออะไรครับ เพศเนาะ กับของหวานที่ชอบเนี่ย จะเป็นตัวแปรนะครับ เขาได้ไปสำรวจนักเรียนมหกเนาะ จำนวนสามร้อยสิบห้าคนว่าชอบของหวาน ให้เลือกของหวานเพียงอย่างเดียวนะครับ จากทั้งหมดสามอย่างนะครับ ว่าเลือกอะไรบ้าง ก็มาดูกันนะครับ ทีนี้ในตารางอ่ะ ในตารางเขาจะมีแค่นี้นะครับ ครูเพิ่มรวมเข้ามาให้นักเรียนจะได้ดูง่ายขึ้น ถ้าจะให้ดีนักเรียนก็เพิ่มไปด้วยในสมุดก็จะดีนะครับ เขียนตารางนี้ไป ก็จะดีมากนะครับ อ่ะ เราก็มารวมกันว่าห้าสิบบวกหกสิบห้าเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า สี่สิบบวกสามสิบเป็น เจ็ดสิบ หกสิบบวกเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเนาะ เราก็รวม ผู้ชายเนี่ยรวมก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้หญิงก็รวมก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสร็จแล้วทุกคนรวมกันก็ได้ร้อยเอ้ยสามร้อยสิบห้านะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เราทำข้อมูลเสร็จแล้วที่เหลือก็ง่ายนะครับ ก็มาตอบคำถามทีละอัน ข้อหนึ่งเขาถามว่านักเรียนที่ชอบน้ำแข็งใสนะคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมด ก็ดูว่าน้ำแข็งใสมีกี่คนครับ มีทั้งหมดกี่คน คนเอ่ยอ่ะเจ็ดสิบนะครับ อ่าต่อมาก็หารด้วยนะครับ หารด้วยอะไรครับ นักเรียนทั้งหมดเนาะก็มีสามร้อยสิบห้าคน แต่ว่าเขาคิดเป็นร้อยละใช่ไหมครับก็เลยเพิ่มอะไรครับอ่าคูณร้อยเข้าไปก็ออกมาเป็น ยี่สิบสองจุดสองสอง เนาะ ครับลองไปกดเครื่องเลขดูนะ อ่าต่อมาข้อที่สองเนี่ยเขาถามว่านักเรียนที่ชอบ ไอศกรีมคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนหญิงที่สำรวจอ่ะเราก็มาดูว่าไอศกรีมนะครับ มีกี่คนที่เป็นนักเรียนหญิงนะหลายคนจะใส่ผิดคิดว่าเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าจริงๆไม่ใช่นะครับต้องเป็นอะไรครับ อ่าหกสิบห้านะครับแล้วก็หารด้วย อ๋อนักเรียนหญิงทั้งหมดนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็คูณร้อยเนาะก็ออกมาเป็น สามสิบเก้าจุดเก้า แล้วก็ข้อที่สามนะครับนักเรียนชอบของหวานอะไรมากที่สุดก็ถามนักเรียนเนาะเราก็ต้องดูทั้งหมดนะครับ ก็ชอบอ่าเคฟนะครับชอบกินเคฟแค่นี้เองนะครับข้อสาม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ไปต่อนะครับข้อ เออที่จริงอันนี้ต้องนักเรียนแก้นะครับอันนี้เป็น ข้อสี่นะ อันนี้เป็นข้อสี่นะครับ ไม่ใช่ข้อสามนะโอเค ข้อสี่เอ่อความพึงพอใจ อ่าของคนที่มาใช้บริการมีทั้งหมดสามแผนกนะครับมีอายุรกรรมศัลยกรรมแล้วก็ทันตกรรมทั้งหมด สองร้อยยี่สิบคนดูว่าเขาพอใจมากพอใจเนี่ยมีระดับความพอใจตั้งแต่มากสุดถึงน้อยสุดเนาะตามตารางนี้อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะเขาทำไมมาให้แล้ว อ่าเขารวมมาให้แล้ว ใช่ไหมครับเขารวมอ่าเขารวมมาให้แล้ว อ่าเราก็เริ่มทำกันได้เลยนะครับ อันนี้ง่ายเลยเพราะเขารวมมาให้แล้ว เขาถามว่าผู้ป่วยนอกที่มีระดับความพึงพอใจมากสุดคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของผู้ป่วยนอกที่สำรวจทั้งหมดเราก็มาดูว่าผู้ป่วยที่มีความพึงพอใจมากสุดก็คือกี่คนครับ อ่าเก้าสิบหกคนเนาะเขารวมทุกแผนกเลยนะ เก้าสิบหกหารด้วยทั้งหมดอ่าสองร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็คูณร้อยเนาะออกมาเป็น สี่สิบสามจุดหกสาม นะประมาณมันมันเป็นเลขซ้ำครับก็เลยประมาณไว้เนาะ ต่อมาข้อสอง ผู้ป่วยนอกที่มีระดับความพึงพอใจน้อยที่สุด นะครับคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่อ่าของแผนกทันตกรรมด้วยนะคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของผู้ป่วย ผู้ป่วยแผนกทันตกรรมนะครับอ่ะเขาก็ค่อยดู ก็ผู้ป่วยพึงพอใจน้อยนี่ไงทันตกรรมมีสองคนหารด้วยทันตกรรมทั้งหมดมีแปดสิบคนแล้วคูณร้อยก็เท่ากับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เท่ากับได้ครับมันลงตัวพอดี อ่าข้อสาม โรงพยาบาลนะครับได้กำหนดเกณฑ์ว่าต้องมีความพึงพอใจมากขึ้นไป มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบเนาะแผนกนั้นก็จะได้รับ รางวัลเนาะเป็นแผนกดีเด่นใช่ไหมครับเราก็มาดูว่าแผนกอะไรดีเด่นบ้างก็เริ่มจากพอใจมากสุดเอ้ยมากขึ้นไปก็เป็นมากกับมากสุดเนาะเราจะดูแค่ สองช่องนี้เท่านั้นนะช่องช่องอื่นเราจะไม่คำนวณนะครับก็เริ่มทีละแผนก อายุรกรรมก่อน อ่าอายุรกรรมรวมกันทั้งหมดก็มีเจ็ดสิบสองคนเนาะหารด้วยทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยนะครับจากทั้งหมดหนึ่งร้อยคน อ่าเขาบอกแผนก เอ่อ ของผู้ใช้บริการแผนกนั้นนะครับ เพราะนั้นต้องเป็นส่วนเป็นร้อยนะไม่ใช่สองร้อยยี่สิบนะครับ โอเคแล้วก็คูณร้อยก็ออกมาเป็นอันนี้มันร้อยก็ร้อยตัดกันได้เนาะก็เป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปก็แผนกศัลยกรรมนะครับก็มีคนทั้งหมดอ่ายี่สิบบวกสิบก็เป็นสามสิบคนเนาะและหารด้วยทั้งหมดก็คืออ่าสี่สิบคนนะครับแล้วก็คูณกับร้อยอันนี้ออกมาเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นสองแผนกนี้ได้รับอะไรแล้ว ได้รับรางวัลแผนกดีเด่นแล้วนะเรามาดูทันตกรรมนะครับทันตกรรมเนี่ย รวมกันได้ สี่สิบสี่นะคือยี่สิบหกบวกสิบแปดใช่ไหมครับสี่สิบสี่นะครับส่วนด้วยคนที่มาใช้ก็คือสามสิบเอ้ย ทั้งหมดแปดสิบขอโทษขอโทษแปดสิบนะครับที่เลือกมาแล้วได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแผนกทันตกรรมได้รางวัลไหมครับ ไม่ได้แผนกดีเด่นนะโอเคนะครับจบไปแล้วสำหรับ บทเรียนเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพในเรื่องของตารางความถี่นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ